อันนี้ก็ ภาชนะดินเผา ยุคสำริดนะครับ เนี่ยลายเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยผมมาครั้งที่สองนี่ผมได้ เห็นชัดเจนมากกว่าเดิมนะครับบรรยากาศมันแม่ ดูดีมากเลยครับ เนี่ยภาชนะ ยุคบ้านนนวัดบ้านเชียงนะครับ แล้วก็นี่กำไลหินนะครับกำไลหินอ่อนซึ่งอาจจะทรงคุณค่ามากนะครับเนี่ยผมมาต้องมาดูกระตาแล้วครับนี่ ของแท้นะครับของแท้ 4,000 ปีนะครับเป็นขั้นต่ำ อันนี้ลูกปัดนะครับ แล้วก็ อันนี้เครื่องประดับหูนะครับโอ้โหเห็นไหมครับเนี่ย จากอินเดียหรือเปล่าครับ เขี้ยวกระดูกสัตว์โอ้โหลูกปัดสวยจัง เนี่ย แล้วก็เครื่องประดับหูเห็นไหมครับสีสวยนะครับ สีไพลินนะครับเนี่ย อันนี้ ลายโบราณนะครับผมมาเห็นกระตาแล้วเนี่ยลายโบราณก็คือ ลาย สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ มองดูอีกทีเหมือนลายสารเข่งนะครับ <laughs> เนี่ยของแท้นะครับ ของแท้นะครับ เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์นี้นะครับเครื่องปั้นดินเผา เป็นอย่างนี้ แบบพิมายดำ เนี่ยครับ ลูกปัดจากอินเดียครับเนี่ยลูกปัดหินสีจากอินเดียนะครับเนี่ยดูเอา อันนั้นอาเกตลูกปัด คานิเลียน แม่สวยนะครับเนี่ยเขาเอามาแลกโลหะ เพราะว่า ในอุษาคเนย์มีที่เดียวคือสุวรรณภูมินะครับที่มี การผลิตโลหะได้นะครับทางอินเดียเขาไม่มีแหล่งโลหะนะครับเท่าที่สืบมานะครับ เขาก็ต้องมาเอาโลหะที่นี่แต่เขาก็ต้องเอา ลูกปัดเอา ของแปลกๆมาแลกเปลี่ยนกันกับชุมชนโบราณใน บ้านโนนวัดนี่แหละครับ หรือในเขตนู่นแหละไล่ไปจนถึงยุคบ้านเชียงนั่นแหละครับ ดูลายสวยนะครับ บ้านเชียงอาจารย์ไปมาแล้วเนาะ
ก็เคยไปครั้งนานแล้ว
ครับ เนี่ยกำไลหินอ่อนซึ่ง ก็อาจจะมีค่านะครับเนี่ย กำไลหินอ่อนเวลาเขาคนเขาตายเขาจะใส่ไว้อย่างนี้ครับนะครับเขาจะ มีสมบัติใส่ไปด้วยนะครับใส่ที่ใส่ไว้อย่างนี้แต่โดยชีวิตประจำวันเขาก็คงไม่ใส่นะครับแต่ว่ามันเป็น สิ่งที่มีคุณค่าเป็นสมบัติ ไปโลกหน้านะครับผมคิดว่างั้นนะ แล้วของดีๆเขาก็ทำให้สวยแล้วก็ทุบให้แตกเพื่อไปกับผู้ตายนะครับเพื่อที่จะว่า มีพลังที่ แตกดับไปนั่นนะเอาไปกับ จิตวิญญาณของเขานั่นแหละครับความเชื่อโบราณนะครับ <laughs> อันเนี้ยได้มาเห็นของจริงวันเนี้ย นะครับเนี่ยยุคสำริด อันนี้ไหปากแต่นะครับเราก็สืบทอดกันอยู่นะครับไหปากแต่พอ มายุคหลังๆก็จะมีทำไหปากแต่เป็นกระโถนนั่นแหละครับเป็นกระโถนสำริดนะครับผมเห็นอยู่นะครับ สืบทอดมาถึงยุคปัจจุบัน นะครับ อันนี้สิ่งที่ค้นพบนะครับ แล้วก็สิ่ง พวก ลูกปัดน่าจะเป็นของอินเดียนั่นแหละครับ ผ่านเข้ามาเพื่อ มาแลกเปลี่ยนนะครับมาแลกเปลี่ยนโลหะแล้วก็สินค้าที่เป็นพวก เครื่อง ผ้านะครับผ้าไหมนะครับที่นี่มีปลูกหม่อนเลี้ยงไหมด้วย มีเครื่องนุ่งห่มนะครับ อันนี้ยุคเหล็ก มีหลายยุคนะครับอยู่ในที่เดียวกัน ยุคเหล็กระยะสุดท้าย ของการปรากฏหลักฐาน ฝังศพที่บ้านโนนวัดหลุมศพ ยุคเหล็กในระยะแรกมีอายุระหว่าง 2,000 ถึง 2,500 ปี นิยมใส่ของ ให้กับผู้ตาย ภาชนะดินเผากลมลายเชือกทาบ จำนวนหลายใบภายในบรรจุกระดูกปลาช่อน บางใบมีกระดูกปลาดุก เขาสืบละเอียด ถึงขั้นว่า กระดูกปลาดุกกระดูกปลาช่อนนะครับเนี่ยอยู่ในภาชนะสงสัยจะเป็นปลานะครับเนี่ย ปลายุคโบราณนะครับเนี่ยเป็นกระดูกปลาช่อนกระดูกปลาดุกนะครับ เนี่ยอยู่ในภาชนะแล้วก็ทุบให้แตก สิ่งที่คนโบราณเขาชอบ